สวัสดีครับ พบกับ Thaiware รีวิวกันอีกเช่นเคย วันนี้ทางเราจะมารีวิวอุปกรณ์ที่น่าสนใจมากๆ อย่าง POMO Kids Watch นาฬิกาข้อมืออัจฉริยะสำหรับเด็กที่มีฟังก์ชันมากมายในการดูแลและป้องกันเด็กหายได้เป็นอย่างดี สามารถใช้โทรออกและรับสาย พร้อมทั้งส่งข้อความเสียงและการแจ้งเตือนต่างๆไปยังผู้ปกครองได้อีกด้วย ตัวเรือนมีสีสันที่สดใส หน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด ศูนย์จุดหกสี่ นิ้ว ให้แสงสีที่คมชัด ทางด้านขวามีปุ่ม Power ที่ใช้เปิดปิดเครื่อง และปุ่มหมายเลข สาม ที่ใช้โทรออกไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่ตั้งไว้ในอันดับที่ สาม ทางด้านซ้ายมีปุ่มหมายเลข หนึ่ง ปุ่ม เอส โอ เอส และปุ่มหมายเลข สอง มีลำโพงของนาฬิกาอยู่ที่บริเวณด้านบน และมีไมค์สำหรับใช้พูดคุยโทรศัพท์ และส่งข้อความเสียงอยู่ด้านล่าง ภายใต้ตัวเรือนนาฬิกาจะมีตัวเซ็นเซอร์ที่ใช้ตรวจจับเมื่อนาฬิกาหลุดหรือถูกถอดออกจากข้อมือเด็ก คราวนี้ลองมาชมการใช้งานกันบ้าง ปุ่ม เอส โอ เอส ใช้โทรออกและส่งพิกัดที่อยู่ของนาฬิกาไปหาผู้ปกครอง การใช้งานของ Voice Message สำหรับส่งข้อความเสียง มีฟังก์ชันสำหรับการไล่ยุงได้ นอกจากนี้ผู้ปกครองยังสามารถกำหนดพื้นที่ปลอดภัยผ่านทางแอปพลิเคชันได้อีกด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ POMO Kids Watch นาฬิกาอัจฉริยะป้องกันเด็กหายตัวนี้ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางเว็บไซต์ Thaiware.com นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ